ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้กันดีกว่า เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เปิดโผผู้เล่นตำแหน่งกองหลังทีมชาติไทยชุดล่าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ เมื่องานนี้มาสดาอิชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมที่จะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริคคัพ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะเปิดฉากขึ้นในระหว่างวันที่ แปด ธันวาคมถึงวันที่ ห้า มกราคม เปิดโผคาดการผู้เล่นตำแหน่งกองหลังชุดล่าแชมป์หน้าประวัติศาสตร์ทีมชาติไทย ยุคของมาสดาอิชิมีดังต่อไปนี้ นิโคลัส มิเคลสันจากสโมสรโอเดนเซ่โบคลับ จนทานเกมดีจากสโมสรราชบุรี เอฟซี นิติพงษ์เสรานนท์จากสโมสรทรูแบงคอก สุบรรณทองสงจากสโมสรทรูแบงคอก พรรษาเหมวิบูลย์จากสโมสรบุรีรัมย์ สรงคารพรหมสุภะจากสโมสรสุโขทัย ธีรธรอักษรศรีจากสโมสรอุทัยธานี เอฟซี เควินเดรมรัมจากสโมสรการท่าเรือ เอฟซี เจมส์เบอร์เรสฟอร์ดจากสโมสรอุทัยธานี เอฟซี และแฟนช้างศึกคิดเห็นกันว่าอย่างไรครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะ ส้มเช้งกลับมาแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวได้เจอปราการหลังเหล็กอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอดิศักดิ์ ชาญณรงค์ อดป้องกันแชมป์ มิตซูบิชิ อิเล็กทริคคัพ สองพันยี่สิบสี่ นะ โดยกลายเป็นสองนักเตะจากศึกฟุตบอลเมืองไทยลีกสองที่ไม่ได้โอกาสในการไปป้องกันแชมป์ เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิ อิเล็กทริคคัพ สองพันยี่สิบสี่ สำหรับอดิศักดิ์ไกรสอนศูนย์หน้าฟอร์มฮอตจากเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ที่ซัดไปแล้วมากถึง สิบ ประตู จากการลงสนาม สิบสาม เกมให้กับทางทีม รวมทั้งกัปตันหนึ่ง ชาญณรงค์พรหมศรีแก้วดาวรุ่งตัวเก่งของชลบุรี เอฟ ซี เนื่องจากว่าเป็นการตัดสินใจของมาสดาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ไม่อยากจะรบกวนทีมในลีกภาครอง เพราะในช่วงรอบรองชนะเลิศกับรอบชิงชนะเลิศนั้น จะคาบเกี่ยวกับการเตรียมตัวและการฟาดแข้งเกมแรกของเลกที่สองที่เมืองไทยลีกจะหวดกันในวันระหว่างวันที่ สี่ ถึง ห้า มกราคม ซึ่งตรงกับรอบชิงชนะเลิศของศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่จะคิกออฟในวันเดียวกัน จึงทำให้ไม่มีทั้งสองคนไปร่วมป้องกันแชมป์ในครั้งนี้นั่นเองนะ สำหรับศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง มาโน่ โปรกิ้ง กุนซือใหญ่ในเวลานั้นประกาศรายชื่อออกมาแล้ว ยี่สิบสี่ คน ก่อนจะตัดเหลือ ยี่สิบสาม รายนะฮะ โดยหันทางด้านของธีรศักดิ์เผยพิมาย หัวหอกดาวรุ่งที่ถูกดันจากทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ออกในนั้นในครั้งนี้ โดยในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน มาซาอิชิอิจะประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก คน ในเวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ ว่าจะมีใครติดมาบ้าง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเจวสันทาบินัสจากดาวรุ่งฟอนตาเร่สู่คู่แข่งถ้วยเอเชียโดยศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการของ เอ เอฟ ซี Champions League Elite สองพันยี่สิบสี่ นะฮะในนัดที่ห้านะผมเป็นการบุกบุรีรัมย์ที่จะลงสนามไป สี่ เกมมีทั้งหมด เจ็ด แต้มเปิดบ้านรับคาวาซากิฟรอนตาเล่ยอดทีมจากญี่ปุ่นที่ลงสนามไป สี่ นัดมี หก แต้มเกมนัดนี้ถือว่ามีความสำคัญในการที่จะลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อทั้งสองทีมในครั้งนี้ โดยนอกจากทางด้านของนั้นยังเป็นการโคจรมาพบกับทีมเก่าของเจฟเฟอร์สันทาบินัสกองหลังลูกครึ่งกานาฟิลิปปินส์ดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์ที่สมัยค้าแข้งอาชีพเป็นครั้งแรกเคยเป็นสมาชิกของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่หลังที่โชว์ฟอร์มได้ดีในฟุตบอลระดับมัธยมศึกษาของญี่ปุ่นจนถูกนะฮะเซ็นสัญญาเข้าสู่ทีมในครั้งนี้ โดยประเด็นน่าสนใจของเจฟเฟอร์สันทาบินัสปะทะกับคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้น โดยเจฟเฟอร์สันทาบินัสพ่อนะฮะเป็นกานาแม่เป็นฟิลิปปินส์เกิดที่ชินจูกุกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นช่วงมัธยมศึกษาชั้นปีที่สองลงเล่นฟุตบอลให้กับ เอฟ ซี ทริปเปิลจะจนฟอร์มไปเข้าตากุนซือโรงเรียนมัธยมชื่อดังโทโกะกาคุเอ็นดึงเข้ามาร่วมทีมเพื่อจะลงเล่นตำแหน่งกองหลังในรายการฟุตบอลมัธยมแห่งชาติของประเทศญี่ปุ่น การได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมในการแข่งขันฟุตบอลมัธยมแห่งชาติญี่ปุ่นทำให้คาวาซากิโฟรอนตาเล่ยื่นข้อเสนอให้กับเจอร์เวสันทาบินัสในปี สองพันสิบเจ็ด ท่ามกลางความต้องการตัวของอีกหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี โตเกียว โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส จูบิโล อิวาตะ และก็กัมบะโอซาก้า แต่การก้าวข้ามเป็นสมาชิกของคาวาซากิฟรอนตาเล่ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ นั้น โอกาสในการลงสนามของนักเตะรายนี้ไม่มีเลยนะฮะ จึงถูกปล่อยยืมตัวอย่างต่อเนื่องให้กับ เอฟ ซี กีฟู อายุ ยี่สิบสาม ปีกัมบะโอซาก้า ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับที่โทรุโอนิกิเข้ามารับงานคุมทีม สุดท้ายเมื่ออยู่ครบสัญญาต้องย้ายออกไปค้าแข้งให้กับมิโตะฮอริฮอคทีมระดับ เจ ทู อีก สาม ฤดูกาล ก่อนตัดสินใจโยกมาค้าแข้งกับบุรีรัมย์ศึกไทยลีก แม้ชื่อของเจอร์เวสันทาบินัสจะไม่ได้ลงสนามให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่แม้แต่เกมเดียว จนถูกปล่อยยืมตัวแต่ว่าชื่อของนักเตะรายนี้ยังคงอยู่ในทะเบียนราษฎร์ของสโมสรสำหรับการร่วมฉลองแชมป์เจลีกหนึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด และก็ สองพันสิบแปด ในครั้งนี้ เจฟเฟอร์สันทาบินัสเกิดและก็เติบโตที่ประเทศญี่ปุ่นรวมไปถึงบนเส้นทางฟุตบอลยังคงคลุกคลีกับลีกแดนปลาดิบอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเจ้าตัวคาดหวังที่จะเล่นกับทางทีมชาติญี่ปุ่น แต่นั่นไปติดปัญหาเรื่องของการแปลงสัญชาติที่จะต้องใช้ ระยะเวลาในการแปลงสัญชาติ เนื่องจากว่าคุณพ่อและคุณแม่ไม่ใช่ชาวญี่ปุ่นในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียรายการ เอ เอฟ ซี Champions League Elite สองพันยี่สิบสี่ นัดที่ห้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบคาวาซากิฟรอนตาเล่จากญี่ปุ่น วันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายน เวลา สิบเก้านาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง บี จี Sport ในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์สโมสรตัวแทนหนึ่งเดียวจากประเทศไทย ก็คือ บี จี ปทุมกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเนวินชิดชอบเผยก่อนจะนำบุรีรัมย์วัดคมกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ในครั้งนี้นะ โดยการนี้ทางด้านของฝั่งเนวินชิดชอบประธานสโมสร บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะได้กล่าวก่อนเกมที่จะเปิดรังรับการมาเยือนกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมแชมป์เก่าเจลีกสี่สมัยจากญี่ปุ่นในศึกฟุตบอล เอ ซี แอล Elite สองพันยี่สิบสี่ นัดที่ห้าคืนนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรงโดยเกมล่าสุดนะฮะของทัพปราสาทสายฟ้าในรายการนี้บุกพ่ายโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมจากญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อห้า ในเกมนัดที่สี่ ส่วนคาวาซากิฟรอนตาเล่เปิดรังชนะเซี่ยงไฮ้พอส เอฟ ซี ทีมจากจีนไป สามต่อหนึ่ง ก่อนเกมลุงเนวินก็เปิดเผยบอกว่าเสียงเชียร์จะนำสู่ชัยชนะ ห้า แต้มเพื่อจะเข้ารอบต่อไป สี่ นัดที่รออยู่ต้องมีแต้มทุกนัด เอ ซี แอล Elite มีแต่สุดยอดทีมของเอเชียมาเจอกัน การได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดของทีมเอเชีย แต่การได้สู่เข้ารอบต่อไป ถือว่าเป็นเกียรติและก็ศักดิ์ศรีของสโมสร และก็ไทยลีก เราต้องทำให้ได้ในครั้งนี้นะ นัดที่แล้วคือความผิดพลาดและความโชคร้ายที่มารวมตัวกันจะทำให้เรานั้นต้องพ่ายแพ้ และไม่คิดว่ารูปแบบเกมและผลการแข่งขันจะออกมาเป็นเช่นนี้ นัดที่เจอกับทีมจากเจลีกอีกครั้งต้องใช้ความระมัดระวัง และก็มีสมาธิอยู่กับเกมตลอด เก้าสิบ นาที คาวาซากิฟรอนตาเล่แม้ปีนี้จะอยู่กลางตารางคะแนนเจลีก แต่ปีที่แล้วเขาเป็นแชมป์ฟุตบอลถ้วยของญี่ปุ่น ทุกทีมในเจลีกไม่ง่ายที่เราจะผ่านไปได้ มาตรฐานและคลาสฟุตบอลเหนือกว่าไทยลีกอย่างชัดเจน วันนี้เราได้เปรียบในเรื่องเดียวคือเสียงเชียร์ และก็กำลังใจของแฟนๆที่เข้ามาในสนาม ยิ่งมากยิ่งได้เปรียบ ยิ่งมากยิ่งทำให้ทีมของเรายกระดับมาตรฐานของทีม สู้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ได้ หวังว่าเย็นวันนี้เราจะได้เจอกันที่บุรีรัมย์สเตเดียม จะได้มาเชียร์ร่วมกัน มาให้กำลังใจบุรีรัมย์ทำศึกครั้งสำคัญ ให้ได้รับชัยชนะ ถ้าวันนี้เราเก็บสามแต้มได้ โอกาสเข้ารอบต่อไปจะมีสูงมาก อยากจะเชียร์บุรีรัมย์กันยาวๆในศึก เอ ซี แอล Elite อยากจะเห็นไทยลีกอยู่สู้กับสุดยอดทีมของลีกชั้นนำของเอเชีย ในวันนี้เราต้องมากันให้เยอะๆนะครับ มาส่งเสียงให้เชียร์กันกึกก้องทั้งสนาม เราจะเอาธงไทยลีกติดตัวไปให้ได้ไกลที่สุด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้ทุกลมหายใจ ลุงเนได้กล่าวปิดท้าย โดยการนี้นะผมในหัวตารางคะแนนตอนนี้นะผมก็จะมีคะแนนดังต่อไปนี้ วิสเซลโกเบจากญี่ปุ่น แข่งสี่นัดมีสิบแต้ม กวานจูจากเกาหลีใต้ แข่งสี่นัดมีเก้าแต้ม โยโกฮาม่าเอฟมารินอส แข่งสี่นัดมีเจ็ดแต้ม ยะโฮเดินทักซิม แข่งสี่นัดมีเจ็ดแต้ม เซี่ยงไฮ้เชิงหัว แข่งสี่นัดมีเจ็ดแต้ม บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แข่งสี่นัดมีเจ็ดแต้ม โปฮังสตีลเลอร์ แข่งไปสี่นัดมีหกแต้ม คาวาซากิฟรอนตาเล่ แข่งสี่นัดมีหกแต้ม ชันดองไทชานแข่งสี่นัดมีสี่แต้ม ช่างไฮพอสแข่งสี่นัดมีสี่แต้มเซนทรัลโครสมาริเนอร์จากออสเตรเลียแข่งสี่นัดมีหนึ่งแต้มและก็อุซานฮุนไดจากทางด้านของเกาหลีใต้แข่งสี่นัดมีศูนย์แต้มในขณะนี้ และนี่ก็เป็น ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ